กะเจ็ดบักมอดแปดเมียน่ะ
ฟังเบิ่งของตัวหนูก่อน
อัน
ก็ถามแม่
บ่อยากไปบ่อยากไปนำป้า อยากอยู่กัน โอ้ยป้าเอ้ย
สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสุผู้สุคน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง โอ้ มื้อนี้มืดฝนมืดลมพี่น้องเอ้ย หนาวหนาว เป็นมืดฝนมืดลมเนาะ
เหน็บไปนำกัน นำเหง้าอ้อยเขาเฮ้ย เขาเสียบอ้อยนั่น บ่ได้หดน้ำ มันได้
หนาวอีหลีหลอพี่น้องนี่ มื้อนี้ก็มาถามป้าดำเนาะ นายหน้าหาคนงานไปสำดอกหมากพริก แปดทั้งเขยหล่าว่าซั่นพี่น้อง
มา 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 กินนะ มา มา มา
มา
เอามาข่อย
กินแหน่ ก้อยป้าดำค่ะ
บอกว่าจะกินก้อยสุกได้
ให้
สบายดีพี่น้อง
นี่แหละป้าดำ นี่แหละเป็นนายหน้าพี่น้อง <laughs> หาคนไปสำดอกหมากพริก เป็นนายหน้าสิไป พาไป เอ้ย คันมันนั่น คันมันหนาวนี่ดีบ่ ไปสำดอกหมากพริกนี่ หรือฮ้อนดี
อยากจับ
แหละ ป้าก็บ่เคยไปจักเทื่อ
อ๋อ
ฮ้อนก็หล่น หนาวก็บ่จับ เฮาสมบ่ได้ ต้องอากาศพอดี
เพิ่นสิเมือ เพิ่นโทรมาบอก
พอดีหลังบุญบ้านเนาะ ว่าแล้วก็หลังบุญบ้าน เจ้าว่าคือบุญบ้านเลยบ่จัก
หลังในไสเว้าเลยก่อน หลังอันวันพ่อครับ
เอาวันพ่อที่ 5 บุญบ้านที่ 7
ก็นั่นแหละ ก็วันที่ 6 ก็ไป บุญก็สิมีหยัง มันเขาเจ้าบ่ได้งาน
เสียแล้ว เสียแล้ว พันหนึ่ง
มันอันนี้พันพี่น้องเอ้ย
ไปสำดอกหมากพริกมาก่อน
เงินนี่บ่
เก้าคน 10 คน 20 พันก็ต้นสามัคคี 20 พัน ประมาณหลังวันพ่อเนาะพี่น้อง สิได้ไปเนาะ สิได้เดินทางไปสำดอกหมากพริกอยู่กาอำนาจเจริญ บ่ฮู้ว่าสิใช้เวลาจักมื้อจั่งสิแล้ว
เอาผ้ามาให้แน่ ทิ่มมาให้แน่
ไป ไป เมื่อนำข่อยไป
ไปไป
ไป
ไปเมือนำป้าดำไป
ธรรมดา
อีหยังไปเททางพุ้นอีก โอ้
ไป ไป เมือนำข่อยไป ไป
ไปกัดหยังอีกเลย
ไปเอาหยังอีกแล้ว
ค่าเฮือไปนี่เท่าใดเฮ้ย
จักแล้ว
100 บ่
ตะกี้ก็ 60 บาท
น่าสิเป็น 100 พุ้นแล้วข่อยว่า
100 ก็สิไป
เอ้า บ่ไปคือแนวใดก็ได้ไปคือเก่าแล้ว <laughs> ไปฮอดแล้วเนาะ
ฮอด 100 นี่
สิไปชมดอกหมากพริกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เอาแหละ บัดย่างมาเป็นบัดฮ้อนเนาะ
ไหน
เอ๊ะ เขามานั่งนั่นน่ะ บัดฮ้อนนั่นน่ะ
อ้าว ลมบ่ค่ะ
บัดย่างมาพี่จังว่าสิเย็น
ฮอดสิหนาวแล้วเนาะ
เออ
ลืมยังบัดนี้
เมื่อก็ลืม
ที่เมือไวแท้
เมือแล้วบ่มีเวียก
เขาคือบ่ไปสอนนี่เนาะ หนาวๆ นี่เนาะ
โอ้ ไผสิอยากลงน้ำ ไผสิอยากลงน้ำ
ไปสู่ของไก่เลย ตอนแลงประมาณ 3 โมง บ่ถืกบ่
มันมืดแล้ว
โอ้
บ่ ช่างบ่ได้มาบ่
ฮะ
ช่างบ่ได้มาบ่
เขาแล้วได้ เขาเอาเงินไปกินเรียบร้อยแล้ว ช่างไหน
เอา เขาบ่ได้ต่อให้บ่สะแป๊บนะ
ต่อแป๊บไปไส
เออ คือว่าแล้วน้ำมันบ่ขึ้นเนาะ
ไปต่อแป๊บที่นั่นน่ะ มันบ่ทันมี น้ำบ่พอ น้ำบ่พอ น้ำเบิด
ไหลประมาณนาทีหนึ่งแล้วก็หมด
ว่าแห้งนะ แห้งแล้ว
ไหลประมาณนาทีหนึ่งแล้วก็หมด สิไปไสนั่นนะ
สิไปย่างกินขนมก่อนเนาะ
มาเด้อแม่
มาแม่ มาแม่
เหยียบเลย
อุ้มเฮ็ดหยัง คนบ่ได้อยากให้อุ้ม
มากินอันนั้น ให้ข่อยกินนำแน่
ป้า ไปได้ขนมคนมันซะเนี่ย เอาป้าดำขนมคนนี่นะ ป้าดำกิน
บ่ บ่ บ่
บ่นะ
ป้าดำเอาเลย
นั่นน่ะ เอ๊ะ บ่ได้อยาก
เอาไป
เออ ป้าดำกินนะลูก
หมากถั่วเวียดเอง บ่ได้กิน
แล้วเก็บไปโลด บ่กิน มันกินแต่ถุงเนอะ มันไปเอาในใจบ่
จักแล้ว
เพราะมันจะเหยียบลอยเอา มันทำอะไรใส่
เป็นหวัด เป็นหวัด
บักหลาอะไรใส่
ลมก็ลม
น้องเอาย้อนมาติ อันนี้นอนประมาณชั่วโมงปลาย
เปิด
เป็นยังบ่เห็นลงมา
<laughs> ອີຫຍັງ ລົ້ມໄດ໋ ລົ້ມໄດ໋ ຢ່າເຮັດແຮງຫຼາຍ ຢ້ານລົ້ມລູກ ລົ້ມ. ຊິໄດ້ຈາກນ້ອງມັງກອນໄປທຳງານຢູ່ໄທແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຫຼັງວັນພໍ່ນີ້ເນາະ ເຂົາແມ່ນ້ອງໄກ່ຊິພາໄປ ເພິ່ນເຄີຍໄປ ໝ່ອງທີ່ເຂົາ ນ້ອງສາວຫຼ້າ ເຂົາລຸງມິນນີ້ ເຂົາລຸງເຄີຍໄປເຮັດນັ້ນແຫຼະເນາະ ໄປຊົມດອກໝາກພິກພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃນຈັງຫວັດອຳນາດນີ້ແຫຼະ. ຄັນບໍ່ມີຫຍັງປ່ຽນແປງໃນມື້ໄປ ກໍຄືຊິໄດ້ໄປເນາະ ຍັງບໍ່ແນ່ນອນ ຖ້າຮອດມື້ຈັ່ງຊິຮູ້ຜົນ ແຕ່ຄິດວ່າຊິໄດ້ໄປຢູ່ເນາະ. ງົວຄວາຍກໍປ່ອຍໄປໂລດ ມາຈັ່ງໄປຫາເອົາເທື່ອດຽວ. ແບບງົວຄວາຍກໍເນາະ ມາພຸ້ນແຫຼະ ຈັກຊິໄປເຫິງສ່ຳໃດ ມາຈັ່ງໄປຫາເອົາ. ມັນກະຊິບໍ່ໄປໃສຕິເນາະ ມັນກະຊິຢູ່ແຖວນີ້ຕິ <laughs> ເພາະວ່າມັນຈຳເປັນແຫຼະ ມັນຈຳເປັນຕ້ອງໄດ້ໄປນະ. ບໍ່ມີຜູ້ໃດຢາກຈາກຄອບຄົວດອກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ມັນກໍຕ້ອງຈຳເປັນ ຄົນເຮົາມັນຈຳເປັນແລ້ວມັນກໍຕ້ອງໄດ້ໄປ. ຄວາມຈິງບໍ່ມີຜູ້ໃດດອກ ຈັກຄົນຈັກຄອບຄົວ. ຮອດມື້ແລ້ວກໍຕ້ອງໄປ. ຫຍັງລູກ? ໂດຍ. ເອົາມາແກງຖິ້ມເຮັດຫຍັງລູກ?
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากเบิ่งแด่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝากเบิ่งน้องมังกรหลายๆแหน่ คันคลิปนี้คนเบิ่งฮอด 15,000 อาจสิบ่ไปเนาะ คันคลิปนี้คนเบิ่งฮอด 15,000 อาจสิบ่ไปพี่น้อง เพราะว่าอยากไปบ่ ก็อยากไปอยู่ แต่ว่าคึดฮอดลูก คึดฮอดลูก คึดฮอดเมียเนาะ บ่อยากจากลูกไป เพราะฉะนั้นซ่อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ฝากเบิ่งให้ฮอด 15,000 วิวเด้อพี่น้องเด้อ คันคนเบิ่งฮอด 15,000 นี่สิบ่ไป ฝากเป็นกำลังใจให้แด่เด้อพี่น้องทุกๆคนเนาะ มาพี้ลูก มาพี้ โอ้ย เก่ง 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 มาพี้เร็วๆ เข้ามาพี้ โดย <laughs> ลุกบ่ได้ มา มา พ่อเอาลุกให้มา เออ บักหล่าเอาลุกบ่ได้บ่ หล่าเอาลุกบ่ได้ มา มานี่ โดย ค่อยๆ อย่าแล่นไว อย่าแล่นไว อย่าล้ม อย่าแล่นไว อย่าล้มลูก โอ้ เก่งอีหลี คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่กับน้องกรเด้อ สบายดี